สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอธีระคาดยอดตัวเลขติดเชื้อที่แท้จริงวันนี้ชี้ไทยยังคงระบาดรุนแรงและต่อเนื่องรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ได้โพสต์ข้อความระบุว่าสำหรับสถานการณ์ของไทยเราการระบาดยังรุนแรงและเป็นไปอย่างต่อเนื่องตามหลักการแล้วหากเลือกใช้วัคซีนต้องเลือกวัคซีนที่ผ่านการศึกษาวิจัยอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานสากลการวัดประเมินผลว่าควรนำมาใช้เป็นนโยบายสำหรับสาธารณะหรือไม่นั้นจำเป็นต้องดูที่ผลลัพธ์ทางคลินิกได้แก่สรรพคุณในการป้องกันการติดเชื้อลดโอกาสป่วยรุนแรงลดโอกาสเสียชีวิตมิใช่ดูแค่ผลทางห้องปฏิบัติการเรื่องระดับภูมิคุ้มกันวิกฤตการระบาดรุนแรงจะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างยืดเยื้อยาวนานหากมีนโยบายและวิชาการที่ดีทางด้านการควบคุมป้องกันโรคและวัคซีนสำหรับประชาชนอย่างพวกเราทุกคนขอให้ป้องกันตัวอย่างเคร่งครัดใช้ชีวิตอย่างมีสติลดละเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อแพร่เชื้อใส่หน้ากากนะครับสองชั้นชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าสำคัญมากเลี่ยงการดื่มกินในร้านอาหารศูนย์อาหารโรงอาหารซื้อกลับบ้านจะปลอดภัยกว่าด้วยรักและห่วงใยขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ